สวัสดีครับสวัสดีครับพี่น้องที่อยู่บริเวณสวนลุมทุกทท่านครับและสวัสดีพี่น้องซึ่งอยู่ทางบ้านนะครับรับชมทางสถานีโทรทัศน์ทุกเครือข่ายครับคืนนี้เป็นคืนสุกดิบครับคุณนัทพลเราซ้อมมาหลายวันแล้วใช่และวันพรุ่งนี้ครับเป็นวันจริงแล้วครับพี่น้องครับวันที่29วันที่ต้องจารึกไวในประวัติศาสตร์อีกวันหนึ่งครับพี่น้องครับ ซ้อมมา5วันแล้วรองเท้าสึกหรือยังครับพี่น้องเอาละครับพี่น้องครับเมื่อคืนนี้ผมกับคุณนัทพลได้ชี้แจงเรื่องการตั้งขบวนและเรื่องการเดินขบวนไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับวันนี้เราจะชี้แจงเพิ่มเติมและจะตอบคำถามข้อข้องใจของหลายๆท่านซึ่งฟังการชี้แจงแล้วได้สอบถามกันมานะครับประการแรกสุด อยากจะทบทวนครับว่าวันพรุ่งนี้นั้นขบวนจะตั้งอยู่รอบบริเวณสวนลุมพินีโดยขบวนทุกขบวนนั้นจะเริ่มตั้งตั้งแต่8โมงเช้าเป็นต้นไปกำหนดการเคลื่อนขบวนอยู่ที่เวลา9นาฬิกา30นาทีนะครับผมขออนุญาตที่จะทบทวนเรื่องของการตั้งรูปขบวน อีกครั้งหนึ่งนะครับโดยขึ้นภาพรอบๆบ,บ,บริเวณสวนลุมมานะครับพี่น้องจะเห็นจากในภาพนะครับว่าตรงเลขหนึ่งเลขหนึ่งนั้นหมายถึงขบวนที่หนึ่งจะตั้งอยู่บริเวณตรงข้ามกับโรงแรมดุสิตธานีและตรงกันข้ามกับโรงแรมดุสิตธานีนั้นจะอยู่ที่บริเวณด้านหน้าพระบรมราชานุสาวรีย์รัชกาลที่6 ด้านหลังเวทีฝั่งนี้นะครับนี่คือเรียกว่าขบวนที่หนึ่งซึ่งเดี๋ยวผมจะอธิบายว่าในขบวนที่หนึ่งนี้ประกอบไปด้วยใครบ้างนะครับคุณนัทพลพี่ครับขออนุญาตแป๊บนึงครับครับขณะนี้นะครับมีรถนะครับจอดอยู่ที่ประตู5นะครับทำให้รถน้ำของกทมเข้าไม่ได้นะครับขอเลื่อนรถด้วยนะครับรถฟอร์ด บม3 3 5ส,สหสนะครับขอเลื่อนรถเดี๋ยวนี้เลยนะครับครับต่อไปนะครับขบวนที่สองขบวนที่สองนั้นใครสังกัดขบวนที่สองขบวนจะอยู่บริเวณหน้าตึกอื้อจือเหลียงนะครับหรือที่เรียกว่าตรงประตูสามของสวนลุมขบวนที่สามจะอยู่ตรงที่เรียกว่าสวนลุมในบาซ่าตรงนั้นจะเป็นถนน วิทยุแล้วก็ตัดกับพระรามสี่นะครับวิทยุตัดพระรามสี่นะครับขบวนที่สี่จะอยู่ตรงข้ามกับสอนอนลุมพินีขบวนที่สี่อยู่ตรงข้ามสอนอนลุมพินีขบวนที่ห้านะครับจะอยู่ตรงประตูแปดหรืออาจจะเรียกว่าเป็นตรงถนนสารสินแยกสารสินกับถนนวิทยุนะครับครับและขบวนสุดท้ายคือขบวนที่6นั้น ก็จะอยู่ตรงประมาณประตู7ครับพี่น้องทีนี้ในแต่ละขบวนครับพี่น้องครับจะประกอบไปด้วยดังต่อไปนี้ครับขบวนที่1ขึ้น powerpoint ขบวนที่1หมู่บ้านลาดเพ้านะครับจะประกอบไปด้วยพี่น้องจากหมู่บ้านลาดเพ้าที่อยู่ในสวนลุมพินีแห่งนี้ครับขอเสียงหมู่บ้านลาดเพ้าหน่อย <Yeah. S 1> และประกอบไปด้วย พี่น้องจากเครือข่ายอาสาสมัครทางการแพทย์มหาวิทยาลัยขอนแก่นนะครับพี่น้องจากมหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์กลุ่มมโก,โกกู้ชาติพี่น้องจากกลุ่มล,ลูกช้างรักชาติจากมหาวิทาายาลัยเชียงใหม่ลูกแม่ไซหัวใจรักชาติจากมหาวิทยาลัยหอการค้าพี่น้องจากเครือข่ายปฏิรูปสลากเพื่อสังคมซึ่งเป็นพี่น้องคนตาบอดครับพี่น้องครับ จะเดินมาร่วมขบวนปฏิรูปกับพวกเราด้วยครับพี่น้องครับนอกจากนั้นยังมีกอปปสโคราชและเพิ่งแจ้งมาล่าสุดวันนี้ครับส่งมาอีกอย่างน้อย2,000คนกลุ่มบุรีรัมรักชาติและชาวนาบุรีรัมครับพี่น้องถึงกรุงเทพตั้งแต่คืนนี้เป็นต้นไปอยู่ในขบวนที่หนึ่งครับ ต่อไปเป็นขบวนที่2ขบวนที่1น,นี้นะครับจะนำโดยป้ายปฏิรูปก่อนเลือกตั้งขบวนธงชาติและจะมีขบวนดุริยาง m a r c งแบน band นำขบวนที่1นครับพี่น้องขบวนที่2จะประกอบไปด้วยพี่น้องจากหมู่บ้านสีลม จะนำขบวนโดยขบวนสิงโตเก้าหัวครับพี่น้องมีกปปอสอภาคกลางและภาคตะวันออกพรุ่งนี้ยกมาทุกจังหวัดครับพี่น้องทางภาคกลางและภาคตะวันออกมารวมกันหมดในขบวนที่สองนอกจากนั้นยังมีสมาคมชาวนาข้าวไทยพี่น้องจากสิทธิ์เก่าโรงเรียนสาธิตจ,จุฬาและภาคีเครือข่ายนิสิตนักศึกษา แห่งประเทศไทยครับพี่น้องต่อไปเป็นขบวนที่3ขบวนที่3นั้นจะตั้งอยู่บริเวณถนนวิทยุนะครับจะนำโดยรถยนต์ซึ่งจะมีศิลปินเพลงเพื่อชีวิตเล่นตลอดทางครับพี่น้องครับขบวนที่3พี่น้องในขบวนประกอบไปด้วยพี่น้องกลุ่มศิลปินลูกทุ่งและตลกกลุ่มศิละปะดนตรีกวีประชาชน พี่น้องจากธรรมศาสตร์อภิวัตริประเทศไทยพี่น้องจากชมรมนักธุรกิจเพื่อประชาธิปไตยพี่น้องลูกจีนรักชาติเยาวราชพี่น้องเครือข่ายมุสลิมรอจุลารักชาติและที่เพิ่มมาอีกสองที่คือประชาคมมหาวิทยาลัยสุโขท,ท,ทัยธรรมธิราชกับพี่น้องครับและสหภาพการไฟฟ้าฝ่ายผลิตจากสะพานพระรามเจ็ดกับพี่น้องครับ แล้วเฉลิมไปให้สัมภาษณ์บอกว่ายังไงพรุ่งนี้กบปศเดินคนไม่เยอะหรอกแค่สามหมื่นแค่นั้นเองเหลิมบอกรอบสวนลุมนี่ก็2.5กิโลแล้วนะครับพี่น้องต่อไปเป็นขบวนที่4ครับพี่น้องประกอบไปด้วยพี่น้องจากหมู่บ้านอนุสาวรีย์ชัยและในขบวนที่4นี้จะมีพี่น้องจากสมาพันธ์แรงงานรับวิสาหกิจสัมพันธ์ซึ่งพรุ่งนี้ จะตั้งหลักเดินจากกระทรวงมหาดไทยครับพี่น้องมาสมทบกับพวกเราครับพี่น้องครับพี่น้องจากกลุ่มแม่พอศพรักชาติพี่น้องจากกลุ่มสมาชินแรงงานไทยพี่น้องคนไทยเชื้อสายอินเดียพี่น้องจากสิทธิ์เก่าโรงเรียนอัสสัมชัญพี่น้องสิทธิ์เก่าและปัจจุบันโรงเรียนวัฒนาวิทยาลัยพี่น้องมวลมหาประชาชนชาวเหนือ และที่เพิ่งแจ้งมาใหม่ครับจากมหาวิทยาลัยศรีนครินทร์วิโรธประสานมิตรครับพี่น้องกลุ่มที่ขบวนที่4นี้นะครับก็จะมีบุคคลสำคัญหลายคนนะครับอยู่ในขบวนนี้ต่อไปเป็นขบวนที่5นะครับซึ่งจะมีหมู่บ้านราชประสงค์ที่อยู่ในสวนลุมของเราและนอกจากนั้นครับ อาจารย์ดรเสรีวงบนทานำกลุ่มหลากหลายทางเพศเดินพร้อมกับขบวนนี้ครับพี่น้องครับมีสีสันมากเพราะว่าเตรียมร่มสีรุ้งไว้ถึง145คันครับพี่น้องครับและยังมีสิทธิ์เก่าโรงเรียนกรุงเทพคริสเตียนสิทธิ์เก่าสิทธิ์ปัจจุบันสาธิตเกษตรสิทธิ์เก่าสิทธิ์ปัจจุบันโรงเรียนสวนกุหลาบสิทธิ์เก่าสิทธ์ปัจจุบันโรงเรียน,น,าาน,ร,ร,ยนราชินี สิทธิ์เก่าจากมอปัตตานีกลุ่มประชาคมเครือข่ายบุคลากร5วิชาชีพและกลุ่มสันนิบาตคริสเตียนแห่งประเทศไทยครับพี่น้องครับจะมานี่คือกลุ่มที่5ซึ่งน่าจะนับไปแล้วเป็นหมื่นคนนะครับเฉพาะขบวนนี้ขบวนสุดท้ายครับคือขบวนที่6ซึ่งเป็นหมู่บ้านอโศกนะครับจะประกอบไปด้วยพี่น้องจากหมู่บ้านอโศก จากสิทธิ์เก่าอํานวยศินครับพี่น้องจากกลุ่มพระจอมเก้าธนบุรีร่วมปฏิรูปประเทศมหาวิทยาลัยศิลปากเรเครือข่ายชาวนาไทยกอปปสพิจิตรสิทธิ์เก่าอุเทนถวายกลุ่มนิด้าเพื่อการเปลี่ยนแปลงกอปปสอมอ,อหาดใหญ่ครับพี่น้องรวมพลคนมหิดลกปปสจากอายุธยา สมาพันธ์เครือข่ายชาวนาโคราชและกลุ่มบดินเดชารักชาติกับพี่น้องกลุ่มสุดท้ายนี้ทราบว่าจะมีแตรวงมาร่วมด้วยครับพี่น้องครับนอกจากนั้นในกลุ่มสุดท้ายนี้คุณนัทพลครับเขาจะแต่งแฟนซีกันตตเต็มที่เลยเต็มที่เลยเป็นชุดที่มาจากโคราชนะครับซึ่งพี่น้องจะสวมตะแบงมารถือดาบสองมือต่อสู้ร่วมปฏิรูปประเทศไทยด้วย นอกจากนั้นครับคุณนัทพลครับผมจะเพิ่มเติมว่าจะมีขบวนที่เดินมาสมทบนะครับ 1. พี่น้องฝั่งทนจะเดินข้ามสะพานตากสินมารอฝั่งพระนคร8ดโมงจะเคลื่อนขบวนมาสมทบกับพี่น้องที่สวนลุมพินีแห่งนี้ครับและเมื่อพวกเราเดินออกไปจนกระทั่งไปถึงที่แยกปะทุมวันนะครับพี่น้องครับพี่น้องจาก จุลาลงกรมหาวิทยาลัยและช่างกลปทุมวันจะมาสมทบขบวนที่แยกปทุมวันครับพี่น้องครับ,รบเมื่อขบวนเดินไปถึงบริเวณแยกราชเทวีจะมีกลุ่มจากมหาวิทยาลัยกเกษมบัณฑิตมาร่วมกับเราด้วยครับพี่น้องนอกจาก,กเกษมบัณฑิตแล้วเมื่อไปถึงแยกพญาไทจะมีพี่น้องในละแวกตั้งแต่ฝั่งบางเขนลาดพร้าวสายไหม ดอนเมืองจะเดินขบวนจาก5แยกลาดพร้าวมาสมทบกันที่แยกพญาไทอีกหนึ่งขบวนครับพี่น้องครับฟังดูอย่างนี้แล้วจะสามหมื่นไหมครับเนี่ยผมว่าพรุ่งนี้สามล้านเป็นอย่างน้อยนะครับ <c oughs> สำหรับพี่น้องที่ไม่ได้อยู่ในรายชื่อตรงนี้นะครับไม่ต้องตกใจนะครับพรุ่งนี้รอบสวนลุมท่านมาที่สวนลุมเดินไปตรงไหนร่วมกับพวกเราตรงไหน ได้เต็มที่ครับไม่ต้องเกรงใจครับบางคนอาจจะคิดว่าเอะผมเป็นช่างตัดผมแล้วผมจะไปอยู่ตรงไหนไม่ต้องห่วงเลยครับมาร่วมกับเราบริเวณรอบนอกของสวนลุมขบวนเรายิ่งใหญ่และพร้อมที่จะต้อนรับทุกทุกท่านครับใช่ครับคุณนัทพลครับที่ผมอาจจะตกไปนะครับยังมีกอปปสชาวเขากับกอปปสเนเธอร์แลนด์นะครับอีกสองขบวนซึ่งจะมาร่วมกับเราด้วยครับ เชิญตอบครับคุณ,ณนัทพลสำหรับเส้นทางที่จะเดินพรุ่งนี้นะครับลหลายคนอาจจะทราบเมื่อวานนะครับวันนี้เรามาใส่ในแผนที่ให้ดูนะครับเส้นทางทั้งหมดที่จะเดินนะครับจากสวนลุมไปที่พระบรมรูปทรงม้านะครับกลับมาสวนลุมนะครับพรุ่งนี้เป็นระยะทางที่ไกลที่สุดที่เราเดินมานะครับทั้งห้าวันวันที่6 ต้องไกลที่สุดครับเพราะไม่ใช่ซ้อมใหญ่แล้วเป็นวันจริง16.6กิโลครับพี่น<อ>้องพร้อมไหมครับ16กิโลพรุ่งนี้เราจะออกจากประตูสองตรงนี้นะครับประตูสี่ประตูสี่หน้าพระรูปนะครับเลี้ยวขวาออกไปที่สี่แยกสีลม เลี้ยวขวาอีกทีหนึ่งนะครับไปบนถนนราชดำรินะครับไปถึงสี่แยกราชประสงค์ที่เราเคยตั้งเวทีนะครับเลี้ยวซ้ายผ่านเซ็นทรัลเวิลด์นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติผ่านพารากอนใครที่คิดจะไปช้อปปิ้งนะครับแวะมาเดินกับเราก่อนจอดรถเอาไว้มาเดินกับเรา แล้วค่อยกลับมาชอปปิง้งพระรามหนึ่งนะครับผ่านพารากอนผ่านสยามสแควร์มาตรงจุดที่เราเคยตั้งเวทีนะครับเวทีปทุมวันเลี้ยวขวาเข้าถนนพญาไทผ่านไปสี่แยกราชเทวีนะครับไปถึงสี่แยกพญาไทเลี้ยวซ้ายครับเข้าถนนสีอยุธยาเดินตรง ผ่านข้างหลังของสนามม้านางเลิงผ่านวัดเบญจมะ,ะพิธนะครับถึงลานพระบรมรูปทรงมา้าระยะทางก็ประมาณครึ่งหนึ่งนะครับพรุ่งนี้เกือบเกือบแปดกิโลเพราะตอนไปเนี่ยระยะทางก็จะสั้นกว่านิดหน่อยพรุ่งนี้พี่น้องท่านใดที่อยากจะสนับสนุนเรื่องอาหารท่านทราบทางตรงนี้แล้วนะครับสามารถไปจอดรถ แล้วก็เอาน้ำเอาอาหารมาแจกจ่ายให้พี่น้องมวลมหาประชาชนได้เลยนะครับเมื่อไปถึงพระบรมรูปทรงม้าเราทำพิธีต่างๆนะครับที่พระบรมรูปทรงม้าเสร็จแล้วเราจะเดินเข้าไปที่ถนนอู่ทองในซึ่งเป็นที่ตั้งของรัฐสภานี่คือเส้นทางนะครับ ดูตามแผนที่จากอู่ทองในนะครับขากลับมาจะกลับมาบนถนนราชวิถีเดินตรงมายาวนะครับมาเลี้ยวเข้าถนนพระรามหกเลี้ยวขวานะครับมาถึงแยกอุรุภงที่ทางคอปทอคเคยตั้งเวทีไว้นะครับ,รบเลี้ยวซ้ายถนนเพชรบุรีนะครับ ผ่านมาแยกราชเทวีครั้งหนึ่งผ่านพันทิพย์พลาซาประตูน้ำคอมเพล็กซ์แวนไดมอนด์นะครับเลี้ยวเข้าถนนหลังสวนผ่านมาทางเซนท่านชิดลมนะครับเข้าถนนชิดลมก่อนแล้วก็ออกถนนหลังสวนเดินกลับมาถึงสวนลุมเข้าประตู7นะครับหรือกลับมาเข้าที่ประตู4ระยะทางทั้งหมดอย่างที่เรียนให้ทราบครับ 1 16. 6 6กกิโลครับพี่น้อง <laughs> ครับสำหรับพี่น้องนะครับที่ยังมีคำถามอยู่ซึ่งจะตอบในคืนนี้หลายประเด็นด้วยกันนะครับประการที่หนึ่งคือเรื่องของอาหารการกินนะครับวันพรุ่งนี้ทุกครัวจะมีบริการอาหารแต่เช้าและหลายครัวจะจัดข้าวกล่องให้พวกเราซึ่งเราก็คงจะต้องนำติดตัวไปด้วยพร้อมทั้งขวดน้ำแต่คนที่ หยิบจับไม่ทันไม่เป็นไรนะครับบริเวณระหว่างทางจะมีพี่น้องกรุงเทพมหานครและปริมณฑลที่นำอาหารเครื่องดื่มมาบริการกับเราซึ่งต้องขอบคุณและขอเสียงปรบมือขอบคุณพวกเขาเหล่านั้นด้วยครับพี่น้อง<ช> <ff> นอกจากนั้นที่บริเวณลานพระรูปสรงม้าก็จะมีผู้ที่นำอาหารไปอีกส่วนหนึ่งนะครับที่อยู่ตรงนั้นในส่วนที่สองครับ ซึ่งจะต้องชี้แจงก็คือส่วนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของป้ายคุณนัทพลครับมีคนถามมาเยอะอันนี้เราต้องทำกันเองนะครับทางกองอำนวยการก็มีป้ายอยู่จำนวนหนึ่งแต่พรุ่งนี้วันสำคัญวันที่เราต้องแสดงออกนะครับถึงพลังของมวลมหาประชาชนว่าเรามีความรู้สึกอย่างไรกับการเดินพรุ่งนี้ การที่เราต้องการประเทศของเรากลับคืนมาฉะนั้นพรุ่งนี้นะครับยังมีเวลาตอนนี้นะครับจนถึงพรุ่งนี้เนี่ยทำป้ายทันครับออกมากันเยอะๆเ,เขียนป้ายกันเยอะๆสัญ,ญลักษณ์ธงชาติติดกันมาเยอะๆพรุ่งนี้มาแสดงให้เห็นแสดงพลังให้เห็นว่าเรารักประเทศไทยขนาดไหนครับพี่น้องเอาละครับพี่น้องนอกเหนือจากป้ายแล้วนะครับพี่น้องครับที่จะอำนวยความสะดวกในวันพรุ่งนี้ ไม่ว่าจะเป็นบรรดาห้องน้ําในที่ต่างๆก็จะมีการจัดเตรียมไว้ท่านสังเกตดูสัญ,ญลักษณ์ได้ตลอดรายทางที่สําคัญครับกลุ่มซึ่งเหนื่อยกับเราดูแลเรามาตลอดคือกลุ่มแพทย์พยาบาลและบุคลากรทางการแพทย์จะมีทั้งโรงพยาบาลสนามจุดบริการการแพทย์และรถพยาบาลตลอดรายทางครับพี่น้องปรบมือขอบคุณพวกเขาเหล่านั้นที่ดูแลเรามาตลอดด้วยครับพี่น้องครับ สุดท้ายนะครับพรุ่งนี้อากาศก็คงร้อนนะครับพวกเราเดินพกน้ำไปด้วยใส่หมวกไปด้วยถ้าเป็นไปได้ถือร่มไปด้วยเราต้องดูแลรักษาตัวเราเองถ้าเห็นเพื่อนเพื่อนเดินอยู่ไหวหรือไม่ไหวก็ช่วยดูแลกันเราเป็นคนไทยด้วยกันเรารักการช่วยเหลือซึ่งกันและกันแล้วรับรองครับ เราชนะแน่นอนครับพี่น้องครับพี่น้องครับคงจะครบชั่วแล้วนะครับพี่น้องครับเจอกันวันพรุ่งนี้ครับพี่น้องสองเท้าก้าวเดินหน้าปฏิรูปประเทศไทยขอบพระคุณครับ